据外电报道，印度一列车十九号通过路口时与一群朝圣者相撞，造成至少十人死亡。来看下一条，泰国旅游部在本月十六号举办“珍惜母亲的土地”活动，带领青年志愿者到班武里府桂武里县桂武里国家公园自然保护区植树造林，为桂武里国家公园的野象建水锅。详细情况，请看记者发回的报道。桂武里国家公园由班武里政府所拥有，目的是保护此地不受人类发展的污染伤害。美丽的山景皆可大量规划，被保护和发展成美丽的桂武里国家公园，吸引各地人士前往欣赏旅游。举办方表示，举办此次活动的目的是积极宣传保护自然资源的重要性，努力引导泰国年轻人树立生态环保意识。
เหตุผลที่เราเลือกอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับทรัพยากรทางการท่องเที่ยว โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยนะครับ นับวันก็จะ สูญเสียไปนะครับ หากว่าพวกเรานะครับไม่มีจิตที่จะสำนึกที่จะช่วยกันดูแลนะครับ ช้างป่ากุยบุรีนี่ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอันใหม่นะครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเราต้องการที่จะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับ และก็มาร่วมทำกิจกรรมที่จะช่วยกันอนุรักษ์ช้างไทยได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นต้นเหตุของกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
泰国是亚洲产象最多的国家，在泰国，大象是吉祥的象征，在文化、经济上扮演着举足轻重的角色。其中珍贵的白象被推崇为皇室的象征。但是，这个被誉为骑在象背上的国家，再难看到野象成群的场景。据举办方介绍，近半个世纪以来，因为象牙珍贵值钱，野象被大量猎杀。与此同时，班武里府缺少水资源，导致了野象缺水的状况出现。大象的数量也因为日渐缩小的生活空间而急剧减少。此次活动，志愿者们在桂武里国家公园建水锅，帮助野象储水，改善泰国野象日益严峻的生存环境。参与此次活动的明星们表示，他们也为泰国野象日益严峻的生存环境忧心，希望能通过他们的宣传，让更多人关注到泰国野象的生存问题。
สวัสดีค่ะซูซี่สุศิรานะคะ วันนี้นะคะเราก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะคะ วันนี้เราก็มาช่วยทำกิจกรรมสร้างกระทะน้ำให้ช้างนะคะที่นี่ ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ซี่อยากมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ มาร่วมแบบอยู่กับธรรมชาติ มาช่วยสัตว์ป่านะคะ แล้วก็มาอนุรักษ์ ธรรมชาติที่ประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะแบบอยาก เชิญชวนทุกคนนะคะให้ให้ให้ลองเข้ามาดูนะคะ แล้วก็มามาช่วยกันสร้างกระทะน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แหล่งธรรมชาติของเราค่อนข้างที่จะเหลือน้อยมากแล้ว ช้างต้องการความช่วยเหลือของพวกเรานะคะ ก็ มาช่วยช้างกันด้วยนะคะที่กุยบุรีนะคะ
ครับก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมกับโครงการรักแผ่นดินแม่นะครับ ก็ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้มามาที่นี่ ก็ ตื่นเต้นครับ ตอนนี้ก็จะไปทำ เขาเรียกว่ากระทะน้ำนี่ก็คือเป็นเป็นแหล่งน้ำของช้างไว้สำหรับอ่า ไว้สำหรับ กันไว้เวลาเกิดอ่าความแห้งแล้งนะครับขาดขาดน้ำขาดอะไรสัตว์ป่าก็จะได้มีน้ำกินกันนะครับ ก็ก็ดีใจครับได้มาทำอะไรดีๆอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นประโยชน์ต่อต่อสัตว์ป่านะครับ แล้วเราก็เป็นคนที่รักธรรมชาติด้วย ก็ วันนี้ดีใจครับที่ได้ทำได้มาทำอะไรอย่างเงี้ย
本台记者班武里府报道。